สวัสดีจ้ะทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องอุทัยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะใครที่มีปัญหาผิวเหี่ยวเหี่ยวผิวย่นย่นผิวไม่เต่งผิวไม่ตึงนะคะทุกคนมีริ้วมีรอยนะคะห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นผงใบบัวบกนะคะหรือใครไม่มีมีสมุนไพรพอกหน้าตัวอื่นเราก็สามารถเอามาใช้แทนกันได้เลยนะคะในส่วนของใบบัวบก เขาจะอุดมไปด้วยสารอาหารและวิตามินอีกต่างๆอีกมากมายเลยนะคะเขาจะมีสารไกลโคไซด์นะคะซึ่งจะเร่งเสริมสร้างคอลลาเจนให้กับผิวของเรานะคะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยยืดหยุ่นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลด ปัญหาเรื่องการเสื่อมโทรมของสภาพเซลล์ผิวนะคะได้เป็นอย่างดีเลยนะคะทุกคนในส่วนใครที่มีริ้วมีรอยห้ามพลาดเลยนะคะ เราจะใช้ผงใบบัวบกอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ คนเราถ้าผิวเราแห้งกร้านผิวไม่เต่งไม่ตึงผิวไม่มีความยืดหยุ่นนะคะเราก็จะมีปัญหาเรื่องริ้วรอยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้เป็นผงมะขามป้อมนะคะผงมะขามป้อมในโซนของต่างประเทศหาซื้อได้ตามร้านบางเลยนะคะ หรือใครไม่มีมีสมุนไพรพอกหน้าตัวอื่นๆเราก็สามารถเอามาใช้แทนกันได้เลยนะคะในส่วนของผงมะขามป้อมเขาจะช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดนะคะช่วยชะลอการเสื่อมโทรมของสภาพเซลล์ผิวนะคะช่วยฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะช่วยทำให้สิวของเราของเราหายเร็วขึ้นนะคะเขาจะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะเราจะใช้ผงมะขามป้อมอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะทุกคน ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้เป็นน้ำแตงกวานะคะใครไม่มีจะใช้เป็นน้ำมะเขือเทศหรือจะใช้เป็นนมหรือจะใช้เป็นโยเกิร์ตสามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะนี่คือส่วนตัวเอาไปปั่นไปบดมาเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งจะไม่ทำให้เราเสียเวลานะคะทุกคนในส่วนของน้ำแตงกวาเขาจะช่วยทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นลดอาการอักเสบของผิวนะคะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระเขาจะมีวิตามินซีช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ เราจะใช้น้ำแตงกวาอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาหรือกะเอาตามปริมาณที่เราทำเลยนะคะ ไม่ต้องทำเยอะไม่แนะนำให้ทำเก็บนะคะเพราะว่าเขาเป็นน้ำแตงกวาสดนะคะทุกคนทำใช้ครั้งต่อครั้งนะคะที่เหลือก็ทิ้งเลยนะคะทุกคน หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้ทั้งตอนเช้าและตอนเย็นเลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบก่อนนะคะเพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะทุกคน นี่เลยนะคะ ผสมให้เขาเข้ากันแบบนี้เลยนะคะทุกคน นี่เลยนะคะทุกคน มีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนที่เราผสมเลยนะคะหรือจะใช้มือก็ได้เลยนะคะทุกคนมีอันไหนใช้อันนั้นนะคะ พอกไปเลยนะคะในส่วนของน้ำแตงกวาเนี่ยก็จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยใสไวมากๆเลยนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นน้ำแตงกวาสดแบบนี้จะดีค่ะ นี่เลยนะคะทุกคนพอกหนาๆได้เลยนะคะหลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีหรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาเคให้ดูอีกนะคะ